สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนออนไลน์คุณครูน้องนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยผีเสื้อแสนสวย เราเรียนในเรื่อง อาหารของผีเสื้อ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าอาหารของผีเสื้อมีอะไรบ้าง แล้วค่ะ เวลาผีเสื้อกินอาหารก็จะเป็น น้ำหวานบนดอกไม้ แล้วเวลาผีเสื้อตอนผีเสื้อเป็นหนอน ผีเสื้อกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ผีเสื้อกินใบไม้นั่นเอง นี้คุณครูน้องจะมาสอนในเรื่อง ประโยชน์และโทษของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียน คุณครูน้องมีเพลงเพราะๆเพลงนอนผีเสื้อมาให้เด็กๆฟัง และเด็กๆให้เด็กๆนะคะ ร่วมกันเต้นประกอบเพลงได้นะคะ เราไปเริ่มฟังกันเลย
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็จะได้หุ้มตัวกระดึบกระดึบ กระดึบดึบดึบ กระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็จะได้หุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันละคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ ยังเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เมื่อสักครู่เราก็ได้ฟังเพลงหนอนผีเสื้อไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาพูดถึงประโยชน์และโทษของผีเสื้อกันค่ะ เรามาเริ่มเรียนประโยชน์ของผีเสื้อกันก่อนนะคะ เด็กๆคิดว่าผีเสื้อมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันนะคะเด็กๆผีเสื้อมีประโยชน์ตั้งแต่ตัวหนอน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเขาเอาตัวหนอนมาทำอะไร หนอนนะคะ สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นะคะ ที่ทำจากตัวหนอนนะคะก็คือ หนอนทอดนั่นเอง ตัวหนอนนะคะนำมาเป็นหนอนทอดนะคะเด็กๆ เด็กๆเคยทานไหมคะ คะกินได้ก็จริง แต่ถ้าเรานำเขามาทำเป็นอาหาร เขาก็จะไม่ได้กลายเป็นผีเสื้อนั่นเองค่ะ ในระยะดักแด้นะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ เพราะในรังดักแด้นะคะ ก็จะมีใยไหม ซึ่งชาวบ้านจะนำใยไหมมาทอเป็นผ้านะคะ ส่วนระยะผีเสื้อนะคะผีเสื้อก็จะให้ความสวยงามจากธรรมชาติ เพราะปีกผีเสื้อนั้นนะคะ จะมีสีสันที่สวยงามนั่นเองค่ะ เสื้อมีประโยชน์มากเลย เด็กๆต้องอนุรักษ์ผีเสื้อนะคะ โดยที่เด็กๆไม่นำผีเสื้อมาเล่น หรือนำผีเสื้อมาเด็ดหักปีกนะคะ จะได้เห็นความสวยงามของผีเสื้อนะคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ คุณครูน้องเชื่อนะคะ นะคะไม่ได้มีแค่ประโยชน์อย่างเดียว ผีเสื้อยังมีโทษด้วยนะคะเด็กๆ งั้นเราไปดูโทษของผีเสื้อกันเลยค่ะ ตั้งแต่ยังเป็นหนอนนะคะ หนอนผีเสื้อได้กัดกินใบไม้หรือพืชผลทางการเกษตรนะคะ ทำให้เกิดความเสียหายนั่นเองค่ะ ส่วนในบทเรียนนี้กันนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วย ผีเสื้อแสนสวยนั่นเองค่ะ ในหน่วยผีเสื้อแสนสวย วันจันทร์เราเรียนในเรื่องวงจรชีวิตของผีเสื้อ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า วงจรชีวิตของผีเสื้อมีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่ง ผีเสื้อเกิดจากไข่ สอง ผีเสื้อกลายเป็นตัวหนอน สาม ตัวหนอนกลายเป็นดักแด้ และสี่ ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยให้เราได้ชมนั่นเองค่ะ ค่ะนะคะ ก็เราจะเรียนในเรื่อง ลักษณะของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ลักษณะของผีเสื้อก็จะคล้ายกับแมลง ในส่วนที่หนึ่งนะคะคือ ส่วนปากของผีเสื้อนะคะ ก็จะคล้ายกับงวง ส่วนที่สองคือส่วนลำตัวมีขนาดที่ยาวนะคะ ส่วนที่สามคือ ส่วน ปีกของผีเสื้อนะคะ ก็จะมีลักษณะที่จะไม่มีขน วันพุธนะคะ เราเรียนในเรื่องที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อก็จะมีต้นไม้ ดอกไม้ นั่นเองค่ะ เราเรียนในเรื่อง อาหารของผีเสื้อ อาหารของผีเสื้อคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อาหารของผีเสื้อก็คือน้ำหวานที่อยู่บนดอกไม้นั่นเอง คือวันนี้นะคะ เราเรียนในเรื่อง ประโยชน์และโทษของผีเสื้อ ผีเสื้อมีประโยชน์อย่างไรคะเด็กๆ ประโยชน์ของผีเสื้อนะคะเด็กๆ คือ ตัวหนอนนะคะ เรานำมาทำเป็นอาหารได้ แล้วก็ ส่วนตัวที่เป็นดักแด้ เราสามารถนำใยไหมมาทอผ้านั่นเองค่ะ และตัวผีเสื้อนะคะ ก็ให้ความสวยงามจากธรรมชาติค่ะ ตอนผีเสื้อเป็นหนอน หนอนเนี่ยจะไปกัดกินใบไม้หรือพืชผลทางการเกษตรนั่นเองค่ะ ทำให้เกิดความเสียหายได้ เราได้ทบทวนเนื้อหากันไปแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆอยากรู้ไหมนะว่าสัปดาห์หน้าเราจะเรียนในหน่วยอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราต้องรอชมในสัปดาห์หน้านะคะ นี่ครูน้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ตุ้มเตรียมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็จะได้หุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ กระดึบ กระดึบ กระดึบดึบดึบ ตุ้มเตรียมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็จะได้หุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้ายังเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็ เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย